ครับ ตอนนี้เราถือโอกาสทำงานเล่นสนุกๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่ เราก็จะพยายาม ดัดแปลงทำเล่นสนุกๆนะครับทำยังไงก็ได้ เครื่องไม้เครื่องมือที่มันกินแรงเราแล้วเราก็ทำแบบมันผ่อนแรงเรา การผ่อนแรงเราอาจจะใช้คนถึง2คน แต่ก็ทำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวิธีการเจาะหลุมเมื่อเราเจาะหลุมแล้วเนี่ย บางทีมันมีหญ้าขึ้น ถ้าเกิดว่าเราใช้คนถากหญ้า อย่างน้อย3คน4คนเนี่ย กับที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีอยู่ในท้องตลาดเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่เราเอาเครื่องตัดหญ้า มันไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะมาก บางทีเรายังมองข้ามถึงเรื่องของความประหยัดนะครับ มองความข้ามถึงความประหยัด บางคนบอกโอ้ยลงทุนนี้ลงทุนเยอะจังเลย แต่ทุกวันนี้แรงงานหายาก แล้วก็แรงงานแต่ละคน มันก็ไม่ได้ดังใจเรานะครับ การพรวนดินการถากหญ้าการอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันใช้เทคโนโลยีค่อนข้างจะสะดวกสบาย แต่ถามว่าการที่เรา ทำงานเหนื่อยไหม เราได้มีว่าออกกำลังนะครับ ออกกำลังแล้วก็ทำเล่นกระตุ้นลูกเราคิดว่าการที่จะทำแบบมีความสุขเนี่ย มันถ้าเราทำคนสองคนเนี่ยทำกันไปนั่งคุยกันไปพิจารณากันไป แล้วก็ รู้ผลงานกันไป อันนี้มันสนุก แต่ถ้าเราจ้างเขาแล้วเราก็ไม่ได้มาสนใจ เพราะฉะนั้นอาชีพรับจ้างก็คือรับจ้าง ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ ผลงานหรือว่าผลผลิตที่ออกมา แต่ถ้าเราทำด้วยความรัก ความภูมิใจ สิ่งที่ออกมามันก็จะทำให้เรา รู้สึกดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องเจาะเนี่ยเราก็จากดอกที่มันใช้8นิ้ว เราก็ทำดอกมาเป็น12นิ้วอย่างที่เคยออกไปแล้วนะครับ เมื่อมันเป็น12นิ้วเนี่ยเวลาเรายกเจาะเนี่ยถามว่าหนักไหมมันก็พอได้ แต่เราก็อยากจะพยายามทำให้มันผ่อนแรงเราให้มากที่สุดพอเราเจาะวันหนึ่งประมาณ200 300ถึง500หลุมอย่างเงี้ย ถ้า500หลุมแล้วจะมายกคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว แต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือ ดัดแปลงเทคโนโลยีดัดแปลงมันสามารถเจาะได้ทั้งวันนะครับเหนื่อยๆก็พักได้100หลุม50หลุมแล้วก็พักทีเราก็ทำเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูผลงานดูการทำงานของเรานะครับ ผมอยากให้พี่น้องได้เห็นว่าการทำเกษตรก็มีความสุขได้ครับ ถ้าใจเรารัก แต่ถ้าใจเราไม่รักฝืนใจทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับผม อันนี้ดูการทำงานนะครับผม เดินผ่านไปข้างนี้ หายาก หายากต่ำๆ ครับการทำเกษตร ทุกวันนี้ ที่ผมเคยพูดนะครับว่า ถ้าเรามีความรู้เรามีการบริหารจัดการมองพื้นที่ออก ว่าพื้นที่ตรงนี้1ไร่2ไร่3ไร่เราจะปลูกอะไรในฝันของเรา เรามีต้นไม้ในฝันเราจะบริหารจัดการอย่างไร แล้วเวลาปลูกเราจะควรจะขุดหลุมลึกหลุมตื้น ควรจะถากหญ้า ควรจะทำเป็นเนินสูงหรือจะทำเป็นร่องน้ำมันสามารถจินตนาการได้หมด โดยเฉพาะเทคโนโลยีเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุ้มไหมกับการใช้เทคโนโลยีคุ้มครับถ้าเราทำแล้ว ผลที่ได้ออกมาคืนทุนได้แต่ถ้าเราซื้อเราใช้ไม่เป็นขาดความรู้ซื้อไปก็ไปจอดทิ้งเสียดายเงินครับ ถึงแม้ว่าผมเองจะให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยี จำหน่ายเรื่องเทคโนโลยีแต่เรายังมอง ความคุ้มของเกษตรกรที่ซื้อไป บางคนยังไม่ได้เริ่มทำเลยแต่อยากได้ตัวนู้นอยากได้ตัวนี้ผมถามว่าในเมื่อเราแก่นแท้ของมันคือการปลูก คือการความรู้เรื่องอาหารพืชแต่ว่าการทำโครงสร้างเรื่องพื้นที่ก็ถือว่ายังเป็นรองเพราะฉะนั้นให้เราเรียนรู้เรื่องของการทำพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นรองเพราะฉะนั้นรู้จักธาตุอาหารพืชก่อนครับระบบรากระบบทางใบเราต้องการ ปัญหาที่มันเกิดคือเรายังขาดความรู้แค่2ตัวแค่นั้นเองก็คือระบบรากกับระบบทางใบ ส่วนสรีระร่างกายต้นไม้ทุกอย่างมันจะออกลูกเมื่อไหร่เซลล์มันจะแก่มันพร้อมที่จะออกลูกอายุกี่ปีบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังเชื่อกันเดิมๆว่าต้นไม้ขนาดนี้จะต้อง2 ปีออกลูก3 ปีออกลูก4 ปีออกลูกแต่บางสิ่งบางอย่าง ถ้าหากว่าใช้ความรู้เข้ามาร่วมโดยเฉพาะการติดตาต่อกิ่งเสียบยอดมันก็สามารถติดลูกเร็วขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะเพาะเม็ดแต่ทำยังไงเราจึงจะดัดแปลงเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหารให้ธาตุอาหารมันปริมาณมากขึ้นในเรื่องของธาตุอาหารที่สะสมอาหารด้วยฟอสฟอรัส มันก็จะออกลูกเร็วขึ้นตามกว่าปกตินะครับเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยมันฝนปีหนึ่งมันจะมีกี่ครั้งฝนตกกี่ครั้งฝนแดดกี่ครั้งธาตุอาหารจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราสามารถควบคุมเรื่องธาตุอาหารได้ทุกอย่างมันจะมีความพร้อมนะครับเทคโนโลยี ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งนะครับหลายๆคนพอเห็นเราทำแล้วอยากได้อยากซื้อจริงๆเราบอกแล้วว่าตามท้องตลาดมีขายทั่วไปนะครับเราสามารถที่จะไปติดต่อดูราคาเอง นะครับหลายๆคนก็โอ้อยากได้ให้อาจารย์ซื้อก็ไม่จำเป็นซื้อที่ไหนก็เหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าทางร้านเขาอาจจะแนะนำไม่ดีเท่าที่ควรกับการใช้งานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่องมาตัวหนึ่งบางคนไม่รู้นะครับซื้อเครื่องตัดหญ้าตัวหนึ่งซื้อเครื่องพรวนดินตัวหนึ่งจริงๆแล้วมันก็ตัวเดียวกันแหละครับใช้ได้แต่บางรุ่นอาจจะใช้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อเครื่องตัดหญ้าก็ถามทางร้านว่ามันสามารถใส่หัวพรวนดินได้ไหม เบอร์แกนขนาดเดียวกันไหมนะครับถ้าเราสามารถ เอามาได้มันจะได้เราใช้งาน คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับก็ขอบคุณนะครับในการติดตามดูคลิป ก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อต้องการได้ความรู้ใหม่ๆเราจะพยายามให้นะครับเพราะตอนนี้คนก็ไม่สามารถมาพูดคุยกันได้ไม่สามารถที่จะมาอบรมเรียนรู้กันได้ก็ดูใน YouTube นะครับเพราะ โรคภัยไข้เจ็บมันมีนะครับตอนนี้เราก็ไม่ได้รับและอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะฉะนั้นก็ดูใน YouTube นะครับเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกษตรกรถามมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับวันสองวันนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากก็ อาจ จะพูดคุยกับเกษตรกรนะครับ